ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่ริกกับมิโชนรอดชีวิตมาได้ ทั้งสองจะต้องเดินทางกลับไปหาลูกๆที่อเล็กซานเดรีย จนกระทั่งเจดิสก็ตามพวกเขามาได้ ก่อนที่มิโชนจะจามขวานเข้าใส่เจดิสจนได้รับบาดเจ็บ พวกเขาได้ตามไล่ล่าเจดิส หลังจากนั้นเจดิสก็ยื่นข้อเสนอที่ปล่อยตัวมิโชนไป แต่ทว่าเธอก็หักหลัง จนสุดท้ายเจดิสก็ถูกซอมบี้เข้ามากัด ก่อนที่จะตายเจดิสก็ได้บอกที่ซ่อนของข้อความที่เธอได้ทิ้งเอาไว้ให้กับทั้งสองเมื่อทำการปลดปล่อยวิญญาณของเจดิสไปแล้ว พวกเขาจึงมุ่งหน้ากลับไปที่ ซี อาร์ เอ็ม เพื่อทำลายหลักฐาน สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์ภาคแยกในจักรวาล The Walking Dead อย่าง The Ones Who Live ในตอนที่ หก ซึ่งเป็นตอนจบกันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ หลังจากที่เดินทางมาถึงยัง ซี อาร์ เอ็ม ริกกับมิโชนตกลงกันว่าจะแยกกันอีกครั้ง ให้ริกนั้นกลับไปที่ฐานบัญชาการ ส่วนตัวของมิโชนนั้นจะต้องแอบเข้าไป เพื่อตามหาหลักฐานข้อมูลของพวกเขาที่เจดิสเขียนเอาไว้ และทำลายมันทิ้งไปซะ ริกได้เข้าไปรายงานตัวว่าตัวเขานั้นยังไม่ตายและรอดชีวิตมาได้ระหว่างภารกิจ ริกได้กลับเข้าไปในฐานทัพ และเจอเข้ากับเพื่อนของเขาอย่างทอนทอนดีใจอย่างมากครับที่สหายของเธอนั้นรอดชีวิตมาได้ เธอจึงขอให้ริกเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ริกก็บอกว่าวันนั้นอากาศแปรปรวน เครื่องบินต้านแรงลมไม่ได้ จนกระทั่งเราก็ถูกฟ้าผ่า เบทูนผลักผมออกจากเครื่อง เธอไม่รอดเพื่อที่ช่วยผมเอาไว้ ซึ่งริกก็ยังข้องใจกับความเชื่อของโอคาฟอร์และขอให้ทอนผู้ที่เปลี่ยนแนวคิดกลายเป็นพวก ซี อาร์ เอ็ม เขาอยากจะเข้าใจความจริง และจะยอมปล่อยวางกับความเชื่อของโอคาฟอร์ในการเปลี่ยนแปลง ซี อาร์ เอ็ม ทอนจึงตกลงที่จะพาริกไปคุยกับนายพลบิล ทางด้านของมิโชน เธอได้หลอกล่อซอมบี้มาทางฐานทัพก่อนที่เธอจะแอบปีนขึ้นไปบนตึก มิโชนได้บุกเข้าไปยังศูนย์บัญชาการ และมุ่งหน้าไปยังห้องของเจดิสเพื่อที่หากระดาษโน้ตของเจดิสที่ทิ้งเอาไว้ที่นั่นครับเต็มไปด้วยงานศิลปะของเจดิส หลังจากนั้นริกก็ได้พบเข้ากับนายพลบิล เขาพร้อมที่จะคุยกับนายพลเพื่อที่จะเลื่อนยศตามที่นายพลบิลนั้นเคยเสนอให้กับตัวเขา นายพลบิลบอกว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่ต่างอะไรกับซอมบี้พวกนี้หรอก พวกมันหิวกระหายฆ่าเพื่อกิน ส่วนเราฆ่าเพื่อเอาตัวรอดดังคำกล่าวที่ว่าดาบที่ฆ่าชีวิตก็คือดาบที่ให้ชีวิต นายพลบิลดีใจอย่างมากครับที่ริกนั้นยอมรับฟังตัวเขาก่อนที่ทั้งสองจะเปลี่ยนสถานที่คุยกัน ทางด้านของมิโชน เธอพยายามค้นห้องของเจดิสจนกระทั่งพบว่าในรูปปั้นลวดแมวครับ มันมีกระดาษทิ้งเอาไว้ เธอจึงเอามันออกมาอ่านก็พบว่าเจดิสไม่ได้โกหก กระดาษแผ่นนี้ครับบอกเล่าประวัติเรื่องราวทุกอย่างของริกและเมืองอเล็กซานเดรียเอาไว้ มิโชนจึงทำลายมันฉีกกระดาษเป็นชิ้นๆ ก่อนที่ทหารจะเข้ามาในห้องนั้น มิโชนจึงทำการฆ่าทหารคนนั้นเพื่อเอาตัวรอดตัดภาพมาที่ริกกับนายพลบิลทั้งสองได้คุยกัน โดยที่ริกจะต้องถอดอาวุธของเขาออก ก่อนที่นายพลบิลจะถามริกไปว่าเหตุการณ์อันใดที่เลวร้ายที่สุดที่เคยทำเพื่อช่วยชีวิตคนอื่นเอาไว้ ริกที่คิดถึงเรื่องราวในอดีตก็บอกไปว่าเขาเคยใช้ฟันกัดคนจนตายเหมือนกับพวกซอมบี้ หลังจากนั้นบิลก็ดึงดาบของเขาออกมาเพื่อที่คุยเรื่องอนาคตที่จะมาถึงนายพลบิลเล่าเรื่องของตนเองที่ต้องฝ่าฟันสถานการณ์ต่างๆมา ทั้งร่วมรบในสงครามนักต่อนัก จนกระทั่งได้เป็นนายพลในตอนนี้ ตัดภาพมาที่มิโชนที่ได้ทำการปลอมตัวเป็นทหาร ซี อาร์ เอ็ม ทางด้านของนายพลบิลเขาได้เล่าว่าจริงๆแล้วตัวเขาและสหพันธ์ทราบดีว่าซอมบี้พวกนี้มีอายุยาวนานกว่า สิบสี่ ปีแล้ว และไม่สามารถสรุปสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้มากที่สุดภายในอนาคตก็คือเราทุกคนจะต้องตาย ทางด้านของมิโชน เธอได้เข้าไปในห้องประชุม เพื่อที่จะฟังการบรรยายแผนการของ ซี อาร์ เอ็ม พวกเขาได้ทำการวางแผนครับ ในการระเบิดพอร์ตแลนด์ ซึ่งเป็นสิ่งเดียวกันกับที่นายพลบิลได้บอกริกในตอนนั้นพอดี นายพลบิลบอกว่าพวกเขาจะทำการอพยพเด็กๆที่มีแววในการพัฒนาโลก และทำการฆ่าล้างบางประชาชนทั้งหมดไป เพราะว่าเด็กๆเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นง่ายต่อการอพยพออกจากพื้นที่ทั้งหมดนี้ครับคือการเอาชนะโชคชะตาเพื่อที่หาทางรอดจากซอมบี้และโรคแพร่ระบาดในตอนนี้ไปได้ แผนการนี้ครับจะเริ่มอีก สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้า และในการนี้ครับก็เป็นการขยายอำนาจเช่นเดียวกันนายพลบิลบอกว่าอีก สิบ ปีข้างหน้าผู้นำ ซี อาร์ เอ็ม ก็อาจจะเป็นริกก็ได้ เพราะว่าริกนั้นมีความจำเพาะไม่เหมือนใคร ในระหว่างนั้นริกก็เตรียมมีดออกมาครับนายพลบิลจึงถามไปว่าคนใกล้ชิดที่สุดที่นายสูญเสียไปคือใครกันล่ะ ริกก็บอกว่าลูกชายของผม ผมช่วยเขาเอาไว้ไม่ได้ ก่อนที่บิลจะเสนอให้ริกพาครอบครัวของเขามาในสหพันธ์ได้ พร้อมกับบอกว่าดาบที่ฆ่าชีวิตก็คือดาบที่ให้ชีวิต เมื่อได้เลื่อนตำแหน่งนายพลบิลก็ขอให้ริกปฏิญาณคำสัตย์ต่อดาบครับ แต่เมื่อริกนึกถึงโอคาฟอร์ที่บอกว่าห้ามปฏิญาณคำสัตย์ต่อดาบเด็ดขาด ริกจึงทำการปามีดไปที่อกของนายพลบิลทั้งสองครับได้ดวลฝีมือกันสักพักก่อนที่ริกจะแทงดาบเข้าไปที่มือของนายพลบิล ริกบอกว่าผมไม่เคยสูญเสียลูกชายไป แต่เสียตัวตนไปต่างหาก ลูกเมียดึงสติของผมเอาไว้ ก่อนที่เขาจะทำการฆ่านายพลบิลทันที หลังจากที่นายพลบิลตายไป ริกก็ติดต่อไปหาทอน พร้อมกับโกหกไปว่าผมได้เลื่อนขั้นแล้ว แต่นายพลบิลล่วงหน้าไปที่ป่าคนเดียวแล้วล่ะ หลังจากนั้นริกก็เห็นถังครับ เขาจึงคิดอะไรบางอย่างได้ริกได้นำร่างของนายพลบิลเข้าไปในถัง ก่อนที่นำถังลงลิฟต์ แต่ทว่าก็มีทหารเข้ามาที่ลิฟต์ด้วย ซึ่งทหารคนนี้ครับจะไปที่ชั้นหก ระหว่างที่ผ่านไปในแต่ละชั้น เลือดของศพก็ไหลออกมา ทางด้านของมิโชนที่กำลังจะหนี แต่ทว่าเมื่อคิดอีกที เธอจะต้องหยุดยั้งแผนการของ ซี อาร์ เอ็ม ให้ได้เสียก่อน ทางด้านของริกเมื่อทหารเห็นหยดเลือด ริกจึงทำการเปิดหมัดเข้าใส่ทหารคนนั้น แต่ทว่าด้วยฝีมือครับ ริกก็เกือบจะพลาดท่า จนสุดท้ายเขาก็ใช้กำปั้นเหล็กกระหน่ำชกชายคนนั้นจนตายคาที่ ซึ่งหลังจากนั้นมิโชนก็มาเจอริกอีกครั้ง เธอได้บอกกับริกไปว่าพวกมันจะทำลายเมืองพอร์ตแลนด์และจะอพยพเด็กๆ เพื่อทำการฆ่าชาวเมือง ทั้งสองจึงตกลงกันว่าจะช่วยกันหยุดยั้งแผนการของ ซี อาร์ เอ็ม ให้ได้เสียก่อน ทางด้านของทอนที่ตามหานายพลบิล เธอได้เข้ามาในป่า แต่ก็ไม่เห็นเจ้านายของเธอ ทอนจึงคิดว่าริกจะต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆ เธอจึงไปหาที่อื่นต่อ ทางด้านของริกกับมิโชน ทั้งสองได้ช่วยกันเตรียมชุดระเบิด ซึ่งมิโชนก็เรียนรู้มาจากสหายที่ตายไปแล้วอย่างเน็ต ริกที่ตอนนี้อยากจะกลับบ้านที่อเล็กซานเดรีย เขาได้บอกว่าเขาอยากจะเจอลูกๆเต็มทีแล้ว หลังจากที่พลาดช่วงเวลาที่พวกเขาเติบโตไป มิโชนก็บอกว่าเราจะต้องจัดการกับแผนการของพวกมันให้เสร็จเสียก่อน ตอนนี้ครับการประชุมสุดยอดผู้นำกำลังจะเริ่มแล้ว ทอนที่มาตามหาริกแต่ก็ไม่เจอ ทางด้านของริกกับมิโชน ทั้งสองได้ทำการติดตั้งระเบิดเอาไว้กับหัวรบนิวเคลียร์ ซึ่งพวกเขาก็ใช้ซอมบี้นายพลบิลกับซอมบี้ทหารที่ริกเพิ่งจะฆ่าไปครับ เป็นตัวลากสลักระเบิด เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว พวกเขาจึงรีบวิ่งออกมา แต่ทว่าทอนก็ขวางเอาไว้ เธอได้จ่อปืนไปที่ทั้งสอง ก่อนที่บอกให้พวกเขาถอดหมวกออก และกลับไปที่เต็นท์เพื่อแก้ไขในสิ่งที่ทำซะ ทั้งสองจึงหันหลังเดินกลับไป แต่ทว่าในตอนนั้นซอมบี้มันก็ออกมา พวกเขาจึงรีบวิ่งหนีไปอีกทาง และใช้ผ้าชุบน้ำหุ้มตัวเอาไว้ แรงระเบิดครับได้ทำลายล้างบริเวณนั้น ส่งผลให้ผู้นำกองทัพล้มหายตายจากกันไปจนหมด ตอนนี้ริกกับมิโชนที่รอดชีวิตมาได้ พวกเขาจะต้องต่อสู้กับทอนที่ยังไม่ตายเหมือนกัน เพราะว่าเธอนั้นมีหน้ากากกันพิษ ริกได้เปิดหมัดเข้าใส่ทอน จนกระทั่งเขาก็ถูกซอมบี้ล้อมเอาไว้ และหลังจากนั้นมิโชนก็ได้เข้ามาต่อสู้ เธอใช้ดาบของนายพลบิลเข้าต่อสู้ จนกระทั่งทอนก็แพ้ไป มิโชนจึงแทงดาบเข้าไปที่ทอน ส่วนทางด้านของริกเขาได้ทำการดึงสลักระเบิดที่ติดมากับซอมบี้ จนกระทั่งระเบิดก็ทำให้ซอมบี้เละไปจนหมด แต่ทว่าในตอนนั้นริกก็รอดชีวิตมาได้ ทั้งสองจึงรีบปีนขึ้นไปที่สูงเพื่อหนีซอมบี้ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์สังหารหมู่ ซี อาร์ เอ็ม ก็หมดอำนาจ ทำให้สหพันธ์ ซี อาร์ ซี เข้ามากำกับดูแล ลำดับชั้นบัญชาการต่อ พวกเขาทำการปลดปล่อยประชาชนให้เป็นอิสระ และมีเสรีในการเลือกที่อยู่อาศัยใน Public Civic หลังจากนั้นมิชนกับริกก็เดินทางมาถึงยังอเล็กซานเดรีย ลูกๆของพวกเขาต่างวิ่งมารับ จูดิธที่ไม่ได้เจอพ่อมานาน เธอได้เข้ามากอดพ่อ และเชื่อเสมอว่าพ่อยังอยู่ ส่วนทางด้านของอาเจที่เพิ่งจะเคยเห็นพ่อเป็นครั้งแรกก็ถามไปว่าคุณคือผู้กล้าอย่างนั้นหรอ ริกก็บอกให้เรียกเขาว่าพ่อ และหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข และเรื่องราวของ The Ones Who Live ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ